หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้ไปรับทุเรียนมาจ้ะ อันนี้ พี่สิสั่งมาจากเว็บไซต์ สั่งมา2แพ็คจ้ะ ไปรับที่โรงพยาบาล Gosford Hospital เดี๋ยวพี่สิโชว์ให้ดู เพิ่งมาถึงบ้าน เห็นไหมคะ ชิ้นใหญ่หรือเปล่าเอ่ย เขาบอกว่าเพิ่งลงจากเครื่องมาเลย มาจาก สดสดร้อนๆ <sighs> สั่งมา2แพ็ค กินหมดไป2เม็ด เพราะอยากมาก เหลืออีก1แพ็ค แล้วก็ มีเรื่องเศร้าจะเล่าให้ฟัง ปกติแล้วเวลาไปจอดรถที่โรงพยาบาล พี่สิไปจอดรถผิดที่ แล้วมีคนมาถ่ายรูป ไม่รู้ว่าจะเสียค่าปรับอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ แล้วเขาก็บอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ห้ามจอด จอดได้ไม่เกินแค่10นาทีสำหรับรถตำรวจ มาจอด แต่เราจอดไปแล้ว โดนบ่นแน่เลย แต่พี่ก็พยายามโทรหาสามีพี่แล้วเขาไม่ยอมรับโทรศัพท์ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขับรถออกไป ที่โรงพยาบาล เพราะว่าไปรับทุเรียน แล้วเดี๋ยวคอยมาดูกันแล้วกันเนาะว่าจะเสียค่าปรับอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นก็ ดูสิ พูใหญ่มากเลย แต่มันก็จะออกนิ่มๆหน่อยนึง เพิ่งมาจากไทยอันนี้ อร่อยมากเลย หลังจากที่ไม่ได้กินมานาน ดูสิ เหมือนเม็ดจะเล็กมากเลยอะ แพ็คหนึ่งอยู่ที่39เหรียญ นี่มันออกจะ นิ่มๆหน่อย แต่หวานแล้วก็มันมากเลยค่ะ กลับมาถึงบ้าน นั่งกินก่อน เดี๋ยวค่อยออกไปรับลูก แพ็คหนึ่ง39เหรียญ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ตอนนี้1เหรียญ 1เหรียญอยู่ที่ 22 บาท <coughs> 74 สตางค์ ถ้าตีเป็นเงินไทย ก็อยู่ที่ประมาณ 2 4 6 ประมาณ 600 ถึง 700 กว่าบาท สำหรับทุเรียน3 พู ถามว่าใหญ่ไหมมันก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ น้ำหนักอยู่ที่ครึ่งกิโล ครึ่งกิโล600กว่าบาท ถ้าตีเป็นเงินไทยนะจ๊ะ เพราะว่าหน้ากล่องมันเขียนไว้ว่า500 มิลลิกรัม เนี่ย <coughs> ประมาณ600กว่าบาท 600เกือบ700อร่อยมากเลย แต่ที่รู้ๆ ticket จะมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะว่าไปจอดรถผิดที่ผิดทาง I just say sorry but cannot tell anything คือเราพูดขอโทษเขานะ แต่เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาเนาะ เพราะเราผิด แต่เราก็ไม่รู้จริงๆ เราไปจอดรถตรงนั้น <coughs> เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเสียค่า ticket เท่าไหร่ แล้วพี่สิจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจอดรถผิดที่ที่นี่เสียค่าปรับอยู่ที่เท่าไหร่ หรือว่าจะโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องรอก่อนว่าจะมีไปรษณีย์กลับมาส่งให้พี่ถึงที่บ้านหรือเปล่า แล้วก็จะรอเล่าให้สามีฟังว่าฉันทำผิด ฉันจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ โอเค <coughs> ตอนนี้ก็จะกินทุเรียนให้หมด แล้วก็จะออกไปรับลูก พี่สิไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บาย